ค่ะวันนี้เรามาส่งรถมือสองนะคะ ทะเบียน1มมคควาย6176 ให้กับพี่บุญสืบนะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บุญสืบ
ครับ
วันนี้มารับรถที่ไหนคะ
บริษัทเบสคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์นะคะ
ครับ
คุณพี่เบสคาร์เราออกรถง่ายไหมคะ
ออกง่ายครับไม่ต้องใช้คนค้ำครับ
ออกง่าย ออกง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำเอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากครับ
เอกสารไม่ยุ่งยากสำหรับคันนี้ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่คะ
21,400 บาทครับ ครับ
21,400 นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก ได้ของแถมอะไรบ้างคะคุณพี่
โปรโมชั่นคือ ช่วยค่างวด เดือนละ 3,000 บาท 5 เดือนครับ
มูลค่า 15,000 บาทนะคะ
มูลค่า 15,000 บาท
แล้วก็ยังได้อะไรอีก
เติมน้ำมันเต็มถังครับ
วันนี้ได้น้ำมันเต็มถัง
ครับ
นะคะ น้ำมันเต็มถัง คูปองส่วนลดค่างวดให้ 3,000 บาท 5 ใบนะคะ 5 เดือนมูลค่า
ครับ ครับ
15,000 นะคะ แล้วก็ยังได้น้ำมันประกันพรบภาษีมิเตอร์ให้ในปีแรกเปลี่ยนชื่อผู้ครองให้เรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับ
ยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณพี่บุญสืบมากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนมาเป็นสมาชิกของเบสคาร์เซ็นเตอร์ของเรา
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมั่นใจในตัวเซลล์นะคะปุ้มปุ้ยให้ดูแลนะคะยังไงวันนี้ขอขอบคุณมาก
ครับครับ เซลล์น่ารักมากครับ
ค่ะเฮงๆรวยๆนะคะบ๊ายบา
ครับ ครับ
ย